สวัสดีครับท่านผู้ชม อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเรียกว่าแผ่นกระดาษทรายซ้อน หรือจานทรายซ้อนนะครับ มีสองแบบด้วยกันอย่างนี้เลยคือจานทรายซ้อนแบบบาง แล้วก็อย่างนี้นะครับจานทรายซ้อนแบบหนา ซึ่งก็ใช้งานในการขัดเก็บงาน เก็บเหลี่ยม เก็บมุมต่างๆของชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเราจะเอามาขัดพวกไม้ก็ได้นะครับ และเวลาที่เราขัดชิ้นงานไปนานๆเนี่ยพวกเม็ดทรายเนี่ยก็จะสึกหรอหรือว่าหลุดออกไปก็จะขัดชิ้นงานเนี่ยได้ไม่ค่อยเรียบ อย่างจานทรายซ้อนใบนี้ของผมนะครับเป็นแบบหนา ผมก็เอามาขัดพวกไม้นะครับ แผ่นนี้ก็ใช้นานแล้วนะครับ ก็ขัดนานแล้วก็จนมันไม่สามารถที่จะขัดได้แล้ว ซึ่งถ้าเป็นใบของบางคนเนี่ยก็อาจจะโยนทิ้งไปแล้ว แต่พอดีผมยังไม่ได้เอาทิ้งนะครับ เพราะว่าเรายังสามารถเอามา diy กลับมาใช้งานได้อีก ซึ่งก็สามารถประหยัดเงินของเราเนี่ยได้หลายบาทเลยนะครับ เพราะว่าแผ่นนึงก็หลายตังค์เหมือนกัน แบบไม่ต้องซื้อใบใหม่ ส่วนจะมีวิธีการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันครับผม วิธีการ diy ก็คือผมจะตัดเอาส่วนกระดาษทรายที่โผล่ออกมาตรงนี้นะครับ ที่ได้ขีดปากกาตรงนี้ออก แล้วผมก็จะทำการเอากรรไกรเนี่ยตัดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบวงในการตัดเนี่ยผมก็จะใช้กรรไกรตัดเหล็กตัดเอานะครับ เพราะว่าถ้าเอากรรไกรธรรมดาเนี่ยมาตัดเนี่ยบางทีก็ตัดไม่ค่อยเข้าเลย การตัดใบกระดาษทรายตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะตัดยากสักนิดหนึ่งนะครับ เราต้องค่อยๆแซะค่อยๆตัดไล่ไปก็โอเคครับผม ผมก็ได้ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมเมื่อตัดออกมาแล้วเนี่ยเศษกระดาษทรายเนี่ยเยอะเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดกระดาษทรายส่วนที่ขัดไม่ได้ออกแล้ว กระดาษทรายส่วนที่ได้ตัดโผล่มาใหม่เนี่ยก็เราสามารถนำมาใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม ก็เป็นการ diy แบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ใครที่มีใบจานทรายซ้อนที่ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ลองเอามาทำแบบในคลิปนี้ดูกันได้เลยครับผม อาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อทำการตัดแล้วเนี่ยแต่ก็ ใช้งานไปได้อีกสักพักหนึ่งเลย ผมก็มานำเสนอทริคไอเดีย diy ดีๆกันอีกคลิปหนึ่งให้รับชมกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ